โครงการรถไฟความเร็วสูงสายตะวันออกเฉียงเหนือช่วงนครราชสีมาหนองคาย ระยะที่ 2 ถือเป็นก้าวสำคัญของโครงสร้างพื้นฐานด้านคมนาคมของประเทศไทยในศตวรรษที่ 21 เส้นทางนี้เป็นการต่อขยายจากระยะที่ 1 ที่เชื่อมกรุงเทพมหานครกับนครราชสีมา มุ่งหน้าขึ้นสู่จังหวัดหนองคาย ซึ่งเป็นประตูสู่ประเทศลาว และอนุภูมิภาคลุ่มแม่น้ำโขง โครงการนี้ไม่ได้เป็นเพียงระบบขนส่งผู้โดยสารที่รวดเร็วเท่านั้น แต่ยังเป็นกลไกเชิงยุทธศาสตร์ที่เชื่อมโยงเศรษฐกิจ การค้าการท่องเที่ยว และความร่วมมือระดับภูมิภาคเข้าไว้ด้วยกันอย่างเป็นรูปธรรม เส้นทางช่วงนครราชสีมาหนองคายมีระยะทางประมาณ 356 กิโลเมตร ออกแบบให้รองรับความเร็วสูงสุดถึง 250 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทำให้ระยะเวลาเดินทางจากกรุงเทพมหานครถึงหนองคายลดลงอย่างมาก จากเดิมที่ต้องใช้เวลาเดินทางด้วยรถยนต์หรือรถไฟทางไกลหลายชั่วโมง กลายเป็นการเดินทางที่รวดเร็วปลอดภัยและตรงเวลาการเชื่อมต่อดังกล่าวจะเปลี่ยนภาพลักษณ์ของภาคตะวันออกเฉียงเหนือจากพื้นที่ห่างไกล ให้กลายเป็นศูนย์กลางการเดินทางและโลจิสติกส์ที่สำคัญของภูมิภาค โครงการนี้ได้รับความเห็นชอบจากคณะรัฐมนตรีแล้ว ซึ่งสะท้อนถึงความชัดเจนเชิงนโยบายของรัฐในการผลักดันระบบรางความเร็วสูงให้เป็นโครงข่ายหลักของประเทศ การคาดการณ์การเปิดให้บริการประมาณปีพ.ศ. ศาลา 2574 เป็นหมุดหมายสำคัญที่แสดงให้เห็นถึงการวางแผนระยะยาว โดยคำนึงถึงทั้งการออกแบบการก่อสร้างมาตรฐานความปลอดภัยและการบูรณาการกับระบบคมนาคมอื่น ๆ ที่มีอยู่ ในเชิงเศรษฐกิจรถไฟความเร็วสูงสายนี้จะช่วยกระตุ้นการลงทุนตลอดแนวเส้นทาง จังหวัดสำคัญอย่างขอนแก่นอุดรธานีและหนองคายจะได้รับประโยชน์จากการพัฒนาเมืองรอบสถานี การเพิ่มมูลค่าที่ดินการขยายตัวของธุรกิจบริการโรงแรม ศูนย์ประชุมและโลจิสติกส์การเดินทางที่รวดเร็วทำให้การทำงานแบบไปเช้าเย็นกลับหรือการเดินทางระหว่างเมืองเป็นเรื่องที่เป็นไปได้จริง ส่งผลให้การกระจายความเจริญจากกรุงเทพมหานครสู่ภูมิภาคเกิดขึ้นอย่างเป็นรูปธรรมมากขึ้น ในมิติการค้าระหว่างประเทศเส้นทางนี้มีความสำคัญอย่างยิ่ง เนื่องจากหนองคายเป็นจุดเชื่อมต่อกับรถไฟลาวจีน ผ่านสะพานมิตรภาพไทยลาวการมีรถไฟความเร็วสูงมาถึงชายแดนจะช่วยเพิ่มศักยภาพของประเทศไทยในการเป็นศูนย์กลางการขนส่งของแผ่นดินใหญ่เอเชียตะวันออกเฉียงใต้ สินค้าและผู้โดยสารสามารถเดินทางจากประเทศไทยสู่ลาว จีนตอนใต้และต่อไปยังประเทศอื่น ๆ ได้อย่างมีประสิทธิภาพ แม้รถไฟความเร็วสูงจะเน้นผู้โดยสารเป็นหลัก แต่การพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานควบคู่กันจะยกระดับระบบโลจิสติกส์โดยรวมของประเทศ ด้านสังคมและคุณภาพชีวิตประชาชนในภาคตะวันออกเฉียงเหนือจะได้รับประโยชน์จากการเข้าถึงโอกาสที่มากขึ้น ทั้งด้านการศึกษาการแพทย์และการทำงานการเดินทางที่รวดเร็วช่วยลดความเหลื่อมล้ำด้านพื้นที่ทำให้คนในภูมิภาคสามารถเข้าถึงบริการระดับประเทศได้ง่ายขึ้น ในขณะเดียวกันก็ช่วยลดอุบัติเหตุบนท้องถนน ลดการใช้พลังงานฟอสซิล และลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจกเมื่อเทียบกับการเดินทางด้วยรถยนต์หรือเครื่องบินในระยะทางใกล้เคียงกัน โครงการนี้ยังมีบทบาทสำคัญต่อการท่องเที่ยว ภาคตะวันออกเฉียงเหนือมีแหล่งท่องเที่ยวทางวัฒนธรรม ธรรมชาติและอาหารที่หลากหลายแต่ที่ผ่านมาอุปสรรคสำคัญคือระยะทางและเวลาเดินทาง รถไฟความเร็วสูงจะทำให้นักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติสามารถเดินทางไปยังเมืองหลักและเมืองรองได้สะดวกขึ้น เกิดการกระจายรายได้สู่ชุมชนท้องถิ่น ส่งเสริมการท่องเที่ยวอย่างยั่งยืน และสร้างอัตลักษณ์ใหม่ให้กับภูมิภาค ในเชิงเทคโนโลยีและมาตรฐานโครงการรถไฟความเร็วสูงสายนี้ถูกออกแบบให้สอดคล้องกับมาตรฐานสากล ทั้งด้านระบบรางระบบอาณัติสัญญาณและความปลอดภัยการถ่ายทอดองค์ความรู้และการพัฒนาบุคลากรไทยเป็นอีกหนึ่งผลลัพธ์สำคัญทำให้ประเทศมีศักยภาพในการดูแลบำรุงรักษาและพัฒนาโครงการระบบรางในอนาคตได้ด้วยตนเองมากขึ้น ไม่ต้องพึ่งพาเทคโนโลยีจากต่างประเทศเพียงอย่างเดียว แม้โครงการจะมีความท้าทายทางด้านงบประมาณการบริหารจัดการพื้นที่ก่อสร้าง และการประสานงานกับชุมชนแต่ประสบการณ์จากโครงการระยะที่ 1 และโครงการระบบรางอื่น ๆ ของประเทศช่วยให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องมีบทเรียนและแนวทางแก้ไขที่ชัดเจนมากขึ้น การมีส่วนร่วมของประชาชนและความโปร่งใสในการดำเนินงานจะเป็นปัจจัยสำคัญที่ทำให้โครงการนี้ประสบความสำเร็จและได้รับการยอมรับในระยะยาว เมื่อมองในภาพรวมรถไฟความเร็วสูงสายตะวันออกเฉียงเหนือช่วงนครราชสีมาหนองคาย ไม่ได้เป็นเพียงโครงการก่อสร้างทางกายภาพ แต่เป็นการลงทุนเพื่ออนาคตของประเทศ เป็นสะพานเชื่อมระหว่างเมืองภูมิภาค และประเทศเพื่อนบ้าน เป็นเครื่องมือในการยกระดับขีดความสามารถในการแข่งขันของไทย บนเวทีภูมิภาค และเป็นสัญลักษณ์ของการเปลี่ยนผ่านสู่ระบบคมนาคม ที่ทันสมัย ยั่งยืน และตอบโจทย์ชีวิตของผู้คนในศตวรรษใหม่อย่างแท้จริง